สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับผมกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายของชาวราศีธนูนะครับผมชาวราศีสุดท้ายนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะครับผมก็สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า สี่พัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับและเดี๋ยวกิจกรรมในการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มก็พบกันได้นะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมและสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะบอกไว้ในในคำตอบด้วยนะครับว่าจะได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมคนละหนึ่งคำถามนะครับสามารถที่จะเอาบอกผมด้วยกดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้ทำ time skip เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมเป็นการทำนาย การงานการเงินความรักนะครับผมถ้าใครที่อยากจะดูในช่วงไหนเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์แล้วก็กดไปที่เวลานั้นได้เลยนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมได้เรียนเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับกับดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมอ่ะขอดวงการงานของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงานของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ดวงการงานของชาวราศีธนูนะประมาณช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะรัดตัวการงานมากนะครับผมเหมือนคุณแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมคุณจะมีการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างที่จะต้องใช้การตัดสินใจหนักมากนะครับผมการงานของคุณเนี่ยจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักแล้วก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะรัดตัวแล้วก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะทำให้คุณใจร้อนแล้วค่อนข้างที่จะมีเรื่องต้องตัดสินใจซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างจะใหญ่มากๆสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมประมาณช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมนะสัญญาณแห่งความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยจะค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับผมแล้วคุณจะแทบจะกระดิกตัวเลยแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมแล้วจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะคงที่นะครับผมเพราะจะมีคนที่มาค่อนข้างจะสร้างเรื่องสร้างราวให้คุณแล้วค่อนข้างจะทำให้คุณต้องตัดสินใจมากนะผมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคนนี่แหละครับผมอ่ะเราก็ค่อนข้างจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องหนักต้องเหนื่อยแล้วก็แทบจะขยับตัวไม่ได้นะผมแล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ยน่าที่จะ ต่อเนื่องมาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคุณจะมีภาพของการที่ต้องมีการเหตุการณ์ให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วก็ค่อนข้างจะงานเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างจะหนักค่อนข้างที่จะทำให้คุณนะเหมือนกับแทบจะขยับตัวไม่ได้แล้วผมแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะต้องใช้หัวสมองในการพลิกแพลงในการตัดสินใจมากๆนะผมแล้วอาจจะต้องตัดสินใจทำการอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะนักนะครับผมอาจจะต้องใช้การพลิกแพลงหรืออาจจะต้องใช้สมองหรืออาจจะต้องใช้การวางแผนเยอะนะครับผมถ้าในบางคนเนี่ยหรือถ้าทำถ้าทำอ่าถ้าทำถ้าคุณทำธุรกิจนะครับผมคุณอาจจะต้องใช้วิธีที่อาจจะเป็นสีเทาๆหน่อยนะผมในการแก้ไขปัญหานะเพราะปัญหามันจะเข้ามาตั้งแต่ประมาณปลายปลายเดือนตุลาแล้วนะครับผมแต่ว่าทิศทางของคุณก็ไปได้ดีมากขึ้นนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองนะผมจะมีเหตุการณ์ไม่ว่าคุณจะทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำก็ตามนะผมคุณจะต้องใช้ กำลังภายในหรือใช้เส้นสายหรือว่าใช้อะไรที่มันเสียวเทาที่มันไม่ใช่ถูกไม่ใช่ทางที่ถูกต้องตรงเป๊ะนะในการแก้ปัญหาที่คุณได้เจอเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะสำคัญนะแต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยการตัดสินใจที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะในความรู้สึกของคุณเท่าไหร่นักนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยค่อนข้างที่จะต้องทุ่มเทกับมันมากๆนะครับผมถ้าเป็นถ้าคุณทำธุรกิจพวกเกี่ยวกับรับเหมานะคุณอาจจะต้องมีลักษณะของการที่จะต้องใต้ตรงใต้โต๊ะหรืออะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดจะเหนื่อยกับสิ่งสิ่งนี้มากพอสมควรนะจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะเครียดกับงานมากนะครับผมแล้วค่อนข้างที่จะต้องทุ่มเท ค่อนข้างที่จะต้องอดทนกับงานมากนะผมสำหรับชาวราศีธนูนะแล้วมันจะเป็นมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาถึงต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนคุณจะประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ความสำเร็จของคุณเนี่ยเกิดจากความทุ่มเทของคุณนะครับผมเกิดจากความที่คุณเหน็ดเหนื่อยการที่คุณไม่ยอมแพ้นะครับผมแล้วก็ในบางคนอาจจะต้องใช้วิธีซิกแซกพลิกแพลงหรือว่าใช้วิธีแบบว่านอกลู่นอกทางไปสักนิดนึงนะครับผมแต่เป็นช่วงที่คุณต้องใช้สมองเยอะมากๆนะครับผมสำหรับการทำงานของคุณในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะครับผมคู่ partner ของคุณจะให้การ สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมหรือว่าคุณอาจจะทุ่มเทจนถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคุณอาจจะทุ่มเทจนลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกเอ้ยพอใจกับสิ่งที่คุณทำมากๆนะครับผมคุณจะได้รับแรงสนับสนุนผลักดันจากคนรอบข้างนะผมไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนร่วมงานหรือจากคู่ partner หุ้นส่วนอะไรของคุณก็ตามนะผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะมีความสุขแต่ความสุขของคุณเนี่ยเกิดจากความพยายามเกิดจากความทุ่มเทและเกิดจากการตัดสินใจที่ถูกต้องของชาวราศีธนูนะผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะเหน็ดจะเหนื่อยแต่คุณจะพบกับความสำเร็จในปลายทางนะผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะว่าคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผม โอ้เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมโอ้เดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะได้รับแรงสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะครับเพราะจะมีทั้ง The Emperor แล้วก็มีทั้งตัวหกเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยงานการของคุณจากที่มันมีความเหน็ดเหนื่อยแต่ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมความพยายามของชาวราศีธนูแล้วว่าคุณมีการทุ่มเท มีการใช้ทั้งหัวสมองและมีการตัดสินใจที่ดีมากๆนะผมทำให้การที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาหรือว่าภาพของการที่งานมันติดขัดงานมันรัดตัวอะไรต่างๆของคุณก็ตามนะผมคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีแล้วผมแล้วคุณจะได้รับการชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากลูกคงลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมคุณจะได้รับการสนับสนุนและจะทำให้งานการของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงมากๆนะผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะในบางคนอาจจะได้ข่าวดีอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมมันจะเป็นการลักษณะของการที่คุณจะพบกับความสงบพบกับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และในบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะได้พบการงานที่มั่นคงมากขึ้นเป็น The Emperor เลยนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีธนูนะอาจจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จกับการงานนะครับผมแต่ว่ามาจากความเหน็ดเหนื่อยหรือมาจากความทุ่มเทแล้วก็มาจากการใช้สมองของคุณนะครับผมอาจจะมีช่องทางที่ต้องซิกแซกหรืออาจจะมีเรื่องการใช้เส้นใช้สายหน่อยนะผมแต่เป็นการใช้เส้นใช้สายที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็พบกับความมั่นคงมากๆในเดือนพฤศจิกายนนี้จะถึงนี้สำหรับชาวราศีธนูนะอาการงานของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆถึงคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนก็ตามนะผมแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้คุณจะพบกับงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงมากขึ้นและผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและจะทำให้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะครับผม ดวงการงานถือว่ารุ่งโรจน์มากๆนะครับผมแต่อาจจะต้องผ่านช่วงปลายเดือนแล้วก็ต้นเดือนนี้ที่คุณจะเหนื่อยหนักหน่อยไปเท่านั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีธนูกันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีธนู ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีธนู ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงิน ดวงการเงินสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมดวงการเงินสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะถึงแม้งานคุณจะหนักงานคุณจะเหนื่อยอะไรก็ตามนะครับผมแต่งานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะส่งรายได้ส่งผลตอบแทนมาให้คุณได้มากมหาศาลไม่ใช่น้อยแล้วผมสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมเงินของคุณเนี่ยจะได้รับมาจากหลายๆทางนะครับผมเนี่ยอาจจะได้รับจากแดนไกลหรืออาจจะได้รับอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่ว่าสัญญาณเงินของคุณเนี่ยจะดีตั้งแต่ประมาณปลายปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมในบางคนอาจจะได้รับเงินจากแดนไกลหรืออาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่อะไรต่างๆก็ตามนะผมทำให้งานของคุณเนี่ยถึงแม้มันจะหนักถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่คุณก็จะสามารถมีเงินมาโฟลกับธุรกิจของคุณได้ไม่ว่าถ้าคุณทำงานธุรกิจส่วนตัวนะผมหรือถ้าคุณทำงานประจำก็ตามนะถึงแม้งานคุณจะหนักงานคุณจะเหนื่อยแต่ก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็สร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้คุณอย่างดีมากพอสมควรนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะคุณมีเกณฑ์การเงินที่ค่อนข้างจะดีนะแล้วมันก็ยังดีต่อเนื่องนะครับผมในช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะผมค่อนข้างจะได้รับเงินอย่างต่อเนื่องถ้าคุณทำธุรกิจธุรกิจของคุณก็ค่อนข้างจะส่งเงินส่งดอกออกผลมาให้คุณอยู่ตลอดนะครับผมว่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับผมสำหรับเกณฑ์การเงินของชาวราศีธนูนะครับผมในบางคนอาจจะได้รับข่าวดีทางการเงินนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยหรือว่าเงินก้อนที่คุณรอคอยเนี่ยคุณจะได้รับในช่วงประมาณต้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอาจจะเป็นอาจจะเป็นเดือนที่คุณมีเงินก้อนเข้ามานะครับผมจะแล้วแล้วจริงๆสัญญาณเงินของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือน ตุลาคมแล้วนะครับผมแล้วประมาณต้นต้นเดือนเนี่ยคุณก็จะได้รับข่าวดีการเงินมาส่งเสริมขึ้นไปอีกนะครับผมเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะมีภาวะที่จะต้องใช้จ่ายพอสมควรนะครับผมคุณจะมีภาวะที่โอเคเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่ว่าไม่ใช่คุณไม่มีเงินนะครับผมคุณก็จะมีเงินนะแต่จะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายมากพอสมควรนะครับผมมันจะมีเงินออกมากพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณขาดมือนะครับผมจะเป็นลักษณะของการที่คุณใช้ในสิ่งที่จำเป็นหรือว่าใช้ในเรื่องที่คุณจะต้องทำมากกว่านะครับผมอาจจะจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนมากพอสมควรแต่อาจจะเป็นเงินก้อนเกี่ยวกับการลงทุนของคุณก็เป็นไปได้นะผมเพราะดวงการงานของชาวราศีธนูเนี่ยกำลังรุ่งโรจน์คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องขยับขยายกิจการหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่จะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากพอสมควรแต่ไม่ใช่การใช้จ่ายที่เละเทะหรือฟุ่มเฟือยนะผมเพราะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นการใช้เงินแต่เป็นการใช้เงินเพื่ออนาคตหรือเพื่อสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณนะครับผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีธนูจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมว่าคุณจะมีภาพของการที่เงินค่อนข้างจะหลั่งไหลมามากพอสมควรนะเพียงแต่ว่าการที่คุณจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายหรือว่าต้องมีการใช้เงินก้อนเนี่ยทำให้คุณก็หนักอกหนักใจกับการที่ใช้จ่ายตรงนั้นมากพอสมควรนะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดต้องเครียดต้องวิตกกังวลหรือว่าต้องใช้เงินก้อนมากพอสมควรแต่เงินคุณจะไม่ขาดมือนะผมเงินคุณจะเข้าตลอดนะจะเป็นลักษณะของการที่มีสิบเหรียญเงินคุณจะไม่ขาดจะมีเงินก้อนเข้าและเงินของคุณเนี่ยคุณจะมีข่าวทางการเงินที่ดีตั้งแต่ต้นต้นเดือนนะครับผมแต่ถามว่าจะมีเรื่องใช้จ่ายที่เป็นเงินก้อนใหญ่ไหมจะมีนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะแต่คุณก็จะมีเงินที่จะมาจ่ายในตรงนี้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือต้องวิตกกังวลไปนะผมเกณฑ์การเงินของชาวราศีธนูอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้มันก็จำเป็นต้องใช้นะผมอาจจะแบบพามาเตือนมาว่าคุณอาจจะเครียดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากพอสมควรที่ทำให้คุณถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยเสียดายหรือว่าค่อนข้างที่จะคิดมากกับมันได้นะผมแต่มันจะเป็นการใช้จ่ายเพื่ออนาคตหรือเพื่อสิ่งที่ดีนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปคิดมากนะอะไรที่จำเป็นต้องจ่ายเราก็ต้องจ่ายนะผมสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีธนูนะแต่คุณก็จะมีโชคเล็กๆด้วยนะผมและนักเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะไปเสี่ยงดวงอะไรสักหน่อยก็ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าไพ่ตัวนี้จะเป็นโชคเล็กๆด้านปาฏิหาริย์มาเหมือนกันนะผมคุณจะมีโชคดีทางการเงินมากพอสมควรแล้วก็จะทำให้คุณมีเงินก้อนถึงแม้จะมีภาระของการที่ต้องใช้จ่ายในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แต่มันก็แล้วมันก็เป็นการใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะน่าจะก้อนใหญ่พอสมควรนะเพราะถึงขั้นที่ทำให้คุณต้องคิดมากกับมันนะผมแต่ว่าคุณก็จะมีเงินมาใช้จ่ายในตรงนั้นเช่นกันนะผมอาจจะมีเงินเข้าแต่ก็จะมีเงินออกแต่เงินเข้าก็จะมากกว่าเงินออกแล้วคุณก็จะมีโชคเล็กๆทางการเงินด้วยนะผมสำหรับชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมทั้งการงานและการเงินนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะครับ อ่ะต่อไปแล้วผมมาดูเกณฑ์ความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับผมทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับ ขอดวงความรักของชาวราศีธนูด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีธนูนะในช่วงประมาณปลายๆเดือนตุลาคมนะครับผมคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเหมือนจะมีปัญหามารุมเร้ากับความรักของคุณมากๆนะผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่รักกันนะคุณยังมีความรักความอ่อนโยนซึ่งกันและกันอยู่แต่ปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกนะครับผมไม่ว่าจะเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณก็ตามนะเพราะว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยน่าที่จะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยหรือว่าค่อนข้างที่จะมีผลกระทบกับการงานซึ่งตรงเนี้ยก็มาอาจจะมากระทบกับเรื่องของความรักของคุณเช่นกันนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีภาพของปัญหาที่จะมารุมเร้าแล้วมันจะมันจะมากระทบกับความรักของชาวราศีธนูนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับคนรักแต่โดยรวมๆคุณยังรักกันดีอยู่นะไม่ใช่คุณไม่รักกันเลยนะผมแต่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างหรือทะเลาะอะไรกันบ้างประมาณช่วงปลายเดือนตุลานะแต่ว่าการทะเลาะของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างเคลียร์กันได้อย่างรวดเร็วนะผมไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันในเรื่องอะไรก็ตามนะผมคุณจะเป็นการทะเลาะที่มีความเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมว่ามีการปรับความเข้าใจกันมีความปรับจูนกันหรือในบางคนอาจจะเป็นปัจจัยมาจากการที่คุณเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรที่คุณต้องเคลียร์ในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะผมทำให้มันกระทบมาถึงกับความรักของคุณทำให้ความรักของคุณอาจจะมีความสั่นคลอนอะไรกันไปบ้างนะผมแต่คุณก็จะมีการปรับความเข้าใจกันอย่างรวดเร็วนะผมจะมีสองไม้นะคุณจะพูดกันพูดคุยกันได้อย่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมแล้วคุณจะใช้ความดีความรักความเอาใจใส่กันดีนะผมเป็นไฮโลฟานนะจะมีการพูดคุยกันแบบดีแบบใช้ความเขาเรียกว่าอะไรครับใช้ความใช้ความดีเขาช่วยนะผมใช้ความดีเขาช่วยใช้ความรู้สึกว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคู่รักของคุณเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหามีอะไรกันหรือว่าคุณจะไปเจอปัญหาอะไรก็ตามนะผมแต่เขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะครับผมเขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหนถึงแม้จะมีการทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่เขาก็จะเป็นคนดีของคุณอยู่เสมอนะครับผมอาจจะเป็นความรู้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักของคุณเนี่ยช่างดีกับคุณเหลือเกินช่างคุณก็สามารถที่จะปรึกษาเขาได้ถึงแม้คุณจะเจอความลำบากความเหนื่อยความอะไรก็ตามแต่เขาก็อยู่เคียงข้างคุณไม่ทิ้งคุณไปไหนแล้วคุณก็จะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนดีสำหรับคุณมากๆนะผมสำหรับชาวราศีธนูนะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะดีแล้วแล้วก็จะส่งผลมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนถึงจะมีปัญหาอะไรกันต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่โดยดวงความรักของคุณเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยยังมีการเคลียร์ปรับความเข้าใจกันและยังมีทิศทางไปในทางที่ดีอยู่นะครับผมแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักของคุณก็ค่อนข้างจะผลิดอกออกผลนะครับผมมันค่อนข้างที่จะคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ช่างดีกับคุณเหลือเกินนะผมในวันที่คุณลำบากเขาก็ไม่ทิ้งคุณไปไหนนะผมคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยความรักมันผลิดอกออกผลแล้วก็ค่อนข้างจะมีการดูแลเอาใจใส่ดีซึ่งกันและกันสำหรับชาวราศีธนูนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงกันบ้างนะครับผมความหึงหวงการหวงโลกส่วนตัวหรืออะไรต่างๆกันบ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยความรักของชาวราศีธนูยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อกันและกันอยู่นะครับผมยังเป็นสองถ้วยยังเป็นอะไรอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าในการที่คุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงการหวงพื้นที่ส่วนตัวหรือการที่มีโลกส่วนตัวหรือความอินดี้ของคู่รักของคุณที่มากเกินไปอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาซึ่งกันและกันและอาจจะสั่นคลอนความรักของคุณไปได้นะผมแต่คุณก็จะจบกับเรื่องตรงนั้นไปอย่างรวดเร็วนะผมถึงแม้อาจจะมีบ้างอาจจะมีง้องแง้งอะไรกันบ้างหรืออาจจะมีความหึงหวงความอะไรไม่เข้าใจกันบ้างหรือความอะไรต่างๆกันบ้างการการอินดี้บ้างอะไรต่างๆบ้างนะผมว่าท่าทางแล้วเนี่ยคู่รักของคุณนะของสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยน่าจะเป็นคนที่หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองไม่ใช่น้อยแล้วผมทำให้คุณอาจจะเกิดปัญหาภาวะของการที่หึงหวงใส่กันนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะผมอาจจะมีเรื่องของการหึงหวงงอแงอะไรกันต่างๆนานาก็ตามแต่คุณก็จะมีความรักที่อยู่ในเกณฑ์ดีซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมคุณคนรักของคุณเนี่ยก็ยังดูแลเอาใจใส่ยังเป็นสองถ้วยยังเป็น เจ็ดเหรียญยังมีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการหึงหวงหรือการของพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปหน่อยเท่านั้นเองนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูถ้าลดในเรื่องของความหึงหวงลดในเรื่องของการที่ อินดี้มากเกินไปนะผมจะดีมากๆนะผมอ่ะโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่พูดคุยกันเข้าอกเข้าใจยังมีการทำดีต่อกันซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเรื่องของอารมณ์เรื่องของความหึงความหวงความอินดี้ฝ่ายหนึ่งอาจจะหึงหวงฝ่ายหนึ่งอาจจะโลกส่วนตัวสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะจูนกันไม่ติดในเรื่องนี้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับซึ่งกันและกันหน่อยนะครับผมแต่การปรับของคุณเนี่ยแต่ว่าในเดือน พฤศจิกายนของของคุณเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อกันยังมีความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าเรื่องที่ต้องปรับมีอยู่สองเรื่องนะครับผมก็คือฝ่ายหนึ่งลดในเรื่องความหึงหวงอีกฝ่ายหนึ่งลดความอินดี้ลงหน่อยจะดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวโสดของคน ชาวราศีธนูกันบ้างนะครับผมชาวโสดนะคุณมีลักษณะที่ในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาเนี่ยคุณก็มีความโหยหาความรักมากพอสมควรนะแต่คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าช่วงเนี้ยปัญหาต่างๆในชีวิตคุณก็นั่งจะรุมเร้าเยอะนะครับผมแล้วก็ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเจอกับภาพของการที่ไม่ค่อยจะโสภานักกับเรื่องของความรักนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีความค่อนข้างจะหวาดกลัวกับความรักหรือค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรอยู่นะผมประมาณช่วงปลายเดือนตุลานะคุณจะมีภาพของการที่เบื่อหน่ายกับความรักไม่อยากที่จะเริ่มต้นกับใครแล้วก็อยากที่จะอยู่คนเดียวมากกว่านะครับผมแต่ว่าถามว่าคุณโหยหาความรักไหมคุณก็มีความโหยหานะแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในชีวิตหรือว่าจะเป็นเรื่องของที่คุณเจ็บปวดมาบ่อยๆก็ตามนะผมคุณจะมีภาพของการที่เบื่อหน่ายกับความรักมากๆนะผมแล้วก็มาในช่วงของต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณก็มีลักษณะของการที่คุณคุยกับคนได้นะคุณคุยได้คุณอะไรได้แต่คุณก็จะ ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวเองสักเท่าไหร่นะผมจะเป็นลักษณะที่ใครมาคุยกับคุณคุณก็จะคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปหมดนะครับผมมันจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะเบื่อหน่ายกับความรักขั้นรุนแรงเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีธนูนะไม่ว่าจะเบื่อหน่ายอาจจะผลกระทบมาจากการงานที่คุณต้องไปโฟกัสก็เป็นไปได้นะผมทำให้ในช่วงอ่าในดวงความรักของชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครนะผมแต่ว่าคุณถามว่าคุณถึงขั้นปิดตัวเองไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคุณจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาแต่คุณก็จะเป็นลักษณะที่คุยกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องไปก่อนดีกว่าเพราะว่าคุณอยากเอาสมองไปโฟกัสกับเรื่องการงานกับเรื่องการเงินเป็นหลักมากกว่านะครับผมแล้วในบางคนอาจจะพึ่งทางธรรมะธรรมโมเลยก็ได้นะผมบางคนอาจจะไปเข้าวัดเข้าวาบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือนกับจิตใจไม่ค่อยคงที่โดยเฉพาะกับเรื่องความรักนะครับผมคุณก็เลยลักษณะที่เออเข้าวัดเข้าวาจะดีกว่านะผมจะเป็นช่วงที่ดวงความรักของคุณไม่ค่อยจะเปิดนะเพราะว่าคุณเบื่อนะครับผมคุณเบื่อคุณอยากที่จะใช้ชีวิตโสดนะครับผมคุณเบื่อกับเรื่องของความหึงหวงนะถึงแม้คุณจะมีความรอคอยนะคุณคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งมาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของคุณอยู่ก็ตามนะผมแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณจะมีสองความสองจิตสองใจมากๆนะผมในใจหนึ่งเนี่ยคุณก็เบื่อเบื่อกับความรักที่จะต้องเป็นความหึงหวงซึ่งกันและกันหรืออะไรต่างๆก็ตามทำให้คุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะหวงชีวิตโสดมากกว่านะครับผมถึงแม้คุณจะใจลึกๆคุณจะรอคอยใครสักคนมาเป็นส่วนเติมเต็มมาเป็นสองถ้วยให้คุณอยู่นะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะยังไม่อยากจะคบกับใครหรือยังอยากที่จะรักษาชีวิตโสดของคุณอยู่นะครับผมในเดือน ในเดือน ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมดวงความรักของคุณจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามานะครับผมแต่ตัวคุณเองนั่นแหละผมที่จะเป็นฝ่ายปิดนะครับผมเพราะว่าคุณเบื่อคุณเบื่อกับความที่จะต้องมานั่งคิดมากจะต้องมานั่งเครียดกับเรื่องของความรักจะต้องมานั่งหึงหวงซึ่งกันและกันนะครับผมทำให้เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณยังรักชีวิตโสดหรือคุณยังหวงในชีวิตส่วนตัวของคุณอยู่นะครับผมอาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณจะยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้สำหรับชาวโสดสำหรับชาวราศีธนูนะครับ อ่าแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและถ้าสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ